ว่าทำไม Data Analytics เนี่ยจริงๆแล้วมันถึงสำคัญมากกับการจัดซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คือว่าแล้ว การทำ Data Analytics เนี่ยมันสร้างมูลค่ายังไงให้กับการจัดซื้อบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือมันด้วยการใช้ recorded data หรือ data ที่มีอยู่ในระบบของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างโอกาสในการปรับปรุงหรือหาข้อบกพร่อง ทาง procurement process ให้กับองค์กรต่างๆ หรือว่าในทุกๆธุรกิจนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว core ของมันเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดซื้อทั้งด้าน process หรือการดำเนินการของธุรกิจ รวมถึงที่จะ lead ไปสู่การดำเนินการของ supply chain ด้วย เนื่องจากว่าการจัดซื้อเนี่ยมันเป็น two way ถ้าทุกคนเข้าใจก็คือว่ามีฝั่งผู้ที่อยากได้ก็คือต้องมีฝั่งผู้ที่อยากขายกับเรา เพราะฉะนั้น supply chain ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน อาจจะมีประมาณ 5 area นะครับที่ผมอาจจะขออธิบายในวันนี้ ข้อแรกเลยเนี่ยคือ category management มันจะเป็นกลุ่มสินค้า ซึ่งทุกๆ กลุ่มเนี่ยจะมี category manager ของเขาเอง เป็นผู้ดูแลกลุ่มสินค้าเหล่านั้นมีการจัดซื้อยังไงทำราคายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Data Analytics เนี่ยจะเข้าไปช่วย identify นะครับ opportunity หรือว่าโอกาสในการสร้าง saving อย่างแรกเลยเราจะเห็นเลยว่าโอเค ตัวเนี้ยมันเคยซื้ออยู่ที่เท่านี้ เราจะทำ beat ราคา P1 P0 ของมันได้อย่างไร เราจะต้องต่อรองด้วยอะไรนะครับ อย่างที่ 2 เลยคือ เราสามารถจัดเรียงความสำคัญของซัพพลายเออร์ได้ เช่นซัพพลายเออร์เจ้านี้เป็นเจ้าที่ใหญ่สำหรับเรานะ เจ้านี้เป็นเจ้าเล็ก เจ้านี้มีความเสี่ยงสูง เจ้านี้คุณภาพดีมาก เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราประมวลผลได้ด้วยจาก Data นะครับว่าคนไหนมีความสำคัญมากน้อยเพียงไรกับเรานะครับ รวมถึงในส่วนของ category management เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราจริง ๆ แล้วเราสามารถ bring innovation ใหม่ ๆ อย่างเช่น RPA อย่างเช่นการใช้ tools ต่างๆ เพื่อที่จะ enable ให้การทำ Data เนี่ยง่ายขึ้น หรือว่าสร้างสรรค์กลยุทธ์ใหม่ ๆ อย่างที่ 2 คือ strategic sourcing หรือการจัดหาเชิงกลยุทธ์ Data Analytics เนี่ยเข้าไปช่วยในการที่จะสามารถแจ้งเราได้ว่า best time and area ก็คือว่าช่วงเวลาที่เหมาะสม และพื้นที่ที่เหมาะสมในการ sourcing เราจะสามารถทราบได้เลยว่าเราจะทำการเลือก supplier เนี่ยณช่วงเวลาใด และพื้นที่ในส่วนไหนขององค์กรที่เป็นส่วนที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะ lead ไปสู่ที่ว่าเราจะต้อง consider ในส่วนของ risk และ quality ของ supplier เป็นหลักด้วย เพราะฉะนั้นมันจะครบจบนะครับในการ sourcing ก็คือ best time and area นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่น่าสนใจ ข้อที่ 3 อันที่ 3 เนี่ยคือ procure to pay นะครับ อย่างที่เราเข้าใจก็คือตั้งแต่จัดซื้อจนถึงกระทั่งจ่ายเงิน อยากให้มอง procure to pay เนี่ยเป็นลักษณะของ PO cycle หรือ purchase order cycle เราจะเห็นจากข้อมูลได้เลยว่า PO ลักษณะแบบนี้มี character แบบไหน เปิดแบบนี้จบภายในกี่วันมีลักษณะแบบไหนนะครับ อย่างที่ 2 เลยคือการ payment ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวเรื่องของ payment term นะครับ สมมุติว่าเราระบุเงื่อนไขการชำระเงินอยู่ที่ 60 วันกับ supplier ถูกไหมครับ หลังจากนั้นเราลองมาดูซิว่า 30 วันเนี่ยเราสามารถทำได้ไหม อันนี้อาจจะเป็นโอกาสในการสร้าง rebate หรือ discount กลับมาในรูปของdiscount ของตัว unit price ของสินค้าที่เรากำลังจะทำการจัดซื้ออยู่เนี่ยให้กลับมาเนื่องจากว่าเราไปเพิ่มความรวดเร็วที่ supplier จะได้รับ cash flow เนี่ยได้เร็วขึ้น อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับใน payment term ข้อที่ 4 อันที่ 4 นะครับ contract management ส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญนิดหนึ่งเนื่องจากว่าทุกคนจะเข้าใจว่าการจัดซื้อเนี่ยมันมีเกิดสัญญาหรือมีการทำสัญญาตลอดเวลา ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยจะมีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยครับแต่มีสัญญาเสมอ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นส่วนที่สำคัญในการที่ Data เนี่ยจะบอกเราได้ว่าเราจะต้องทำการต่อรองราคาอีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่ เราจะต้อง renegotiate เมื่อไหร่ แล้วเราต้องเตรียม Data อะไรเพื่อที่จะไปต่อรองกับ supplier เหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมข้อมูล support ย้อนกลับไปปี 2 ปี 3 ปี หรือ 5 ปีเพื่อที่จะดูเทรนด์ราคาของเราเอง volume ของเราเอง รวมถึงแน่นอนครับก็อาจจะเป็น volume ที่เราต้องการจะใช้ในรอบนี้ การทำ demand planning อะไรเงี้ยครับ contract เหล่านี้จะบอกเราเสมอว่าทุกๆ contract ทุกๆ ช่วงเวลาที่ fix เอาไว้เนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง แต่ในส่วนของตัว contract เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะป้องกันในส่วนของการจัดซื้อแบบคล้อยตาม หรือว่าการจัดซื้อแบบที่เป็น compliance เพราะฉะนั้นมันจะป้องกันไม่ให้เราอิงราคาจาก supplier เนี่ยไปเรื่อยๆ 3 ปี โดยที่ไม่มีการ fix ทั้ง volume ราคาแล้วก็เวลานะครับ เพราะฉะนั้น contract เราจะเห็นได้ชัดว่าจริงๆ แล้วเราควรจะต้อง coverage ของมันเนี่ยควรจะต้องเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนสุดท้ายหลังจากที่เราทำทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเกิด sustainability แน่นอน หรือความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นprocess นะครับ development saving ในส่วนของ supplier relationship ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องสำคัญ แล้วก็อาจจะ lead ไปสู่ CSR ด้วยครับ